เชิญพระสงฆ์เป็นพิธีกรครับ
สวัสดีพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะแม้ว่าเรามาน้อยแต่ก็ขอพระเจ้าได้รับเกียรติก็ขอบคุณพี่น้องอ่าทุกคนก็มีภารกิจเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าก็ไม่ได้มาแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเราได้มาพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องมัตยูก็มารวมอีกก็อ่าตอนแรกมันมันเหมือนกับมันเอียงเอียงฝั่งหนึ่งแต่พอพี่น้องมาตอนนี้ก็ไม่เอียงแล้วพี่น้องพอดีแล้วเจอกันก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ ในชีวิตของเราผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์แล้วก็ที่เราแสวงหาแล้วก็กระหายหาพระองค์และใน แต่ละอาทิตย์ ก็ มันไม่ได้ง่ายนะพี่น้องที่เราจะเดินออกจากบ้านแล้วมาหาพระเจ้าได้ก็ขอบคุณพระเจ้าเรามีชัยเหลือล้นเพราะพระองค์ผู้ทรงรักเราแล้วก็เรามีชัย ในวันนี้ด้วยที่เราได้มาที่นี่เพราะอีกหลายคน ที่ไม่ได้มาแต่ ก็ การที่เราจะออกจากบ้านในในแต่ละอาทิตย์เนี่ย มันมันมี สิ่งบางอย่างสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นแหละก็คือพวกซาตาน มันก็ได้ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันจะพยายามดึงเราออกจากทางของพระเจ้าแล้วก็ครอบครัวของข้าพเจ้าเหมือนกันกว่าจะได้ออกมาไหมพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าได้มาอยู่ที่นี่ก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างสูงเพราะว่าเมื่อเช้าก็ เมื่อคืนข้าพเจ้าก็ได้นอนตั้งหกทุ่มถึงได้นอนเมื่อเมื่อคืนเพราะว่า อ่า ข้าพเจ้าก็เลี้ยงตั๊กแตนเนาะมันก็ออกทุกวันแหละแต่ไม่แต่ไม่ได้สนใจว่ามันมันออกหรือเปล่าเพราะว่า พระพยาบาลเพิ่นก็ไม่เคยว่างสักทีแล้วก็ข้าพเจ้าก็เออตัดสินใจว่าเออไปเอามุ้งมากางให้มันก่อนอนุบาลไว้ไม่ไม่รู้ว่าวันไหนเราจะว่างให้พอเมื่อวานไอ้นกมันก็บินบินไปบินมาเอ๊ะทำไมมันมาอยู่แต่ตรงนั้นก็พอไปดู เอ๊ะมันคาบอะไรอยู่ในปากก็กลับไปเอาแว่นมามาใส่ทีนี้มองเห็นเลยมันเอาตั๊กแตนมันเข้าไปเอาตั๊กแตนมันจิกเอาแล้วมันก็บินไปบินไปขอบคุณพระเจ้ามันก็ออกไม่หลายแล้วก็บอกโอ้ทีนี้ก็เสียสละเอามุ้งที่ครอบแมงน่ะมาอันหนึ่งก็เอามามัดโยงไว้แล้วก็ไม่ให้มันออก พอเมื่อคืนข้าพเจ้าก็ไปดูอีก ไอ้รูเล็กๆนิดๆน้อยๆนี่มันออกมาหมดเลยโอ้ยพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าก็ไปพยายามเย็บเย็บเย็บเล็กๆน้อยๆนี่เย็บหมดเลยกว่าจะได้นอน ก็ขอบคุณพระเจ้าพอเมื่อเช้าก็ข้าพเจ้าวางใจในพระเจ้านะพี่น้องแต่ไม่ได้วางใจในคนขี้เมาพยาบาลก็เออจ้างสองคนขี้เมาเนาะบอกว่าเอาดินมากบให้หน่อย กบไว้เผื่อมันออกจากมุ้งน้อยมันมาเจอมุ้งใหญ่แล้วมันจะได้อยู่ที่นั่นแล้วก็กลับไปแล้วค่อยไปเคลียร์ก่อนก็ขอบคุณพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าไม่ได้วางใจเลยข้าพเจ้าก็เห็นละอ่ะ เสร็จแล้วก็เออถ้าอย่างนี้นะมันเดี๋ยวมดมันก็ขึ้นมามันขึ้นกับด่างเขียวมันจะไปเจอด่างเล็กแล้วมันก็จะเข้าได้ ก็เออพระยาบอกแล้วจะบ่นทำไมเขาก็มัดไว้เออก็ก็ไม่ได้บ่นก็พูดความจริงว่าเออเรามัดมามันก็โอเคแล้วพอมากินข้าวแล้วถึงเวลาจะมาแล้วนะพี่น้องไปเห็นอีกข้าพเจ้านี่วางวางหมากวางชีวิตวางในความคิดของพระเจ้าแม้ว่า สติปัญญาแค่หางอึ่งแต่ข้าพเจ้าพยายามจะวางแปลนไว้เอาเชือกมัดข้างในไว้สองเส้นกะว่าถ้าสักวันหนึ่งเราเอาเอาคอกอนุบาลออกมันจะได้อยู่ในคอกใหญ่แล้วมันจะได้บินขึ้นมามันจะได้มาห้อยในสายที่ผูกไว้ขอบคุณพระเจ้าเมื่อคืนตอนหกทุ่มมันก็ยังอยู่ดีๆของมันอยู่แต่พอเมื่อเช้าจะมาแล้วถูกพวกเอาไฟไปลน ลนแล้วบูรูขนาดเนี้ยแล้วก็ล้วงเข้าไปดึงเอาเชือกออกมาแล้วเอามามัดข้าพเจ้าอยากร้องไห้มากเลยโอ้พระบิดาเจ้าใจมันก็บุบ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  พระเยซูก็จะไปจมทำไมล่ะทำไมไม่มัดไม่ได้จมพูดความจริงก็ให้พูดหน่อยเถอะให้พูดหน่อยเถอะเพราะว่าเมื่อคืนฉันก็เห็นว่ามันอยู่ดีๆแต่สองคนนั้นบอกไม่มีใครทำขอบคุณพระเจ้าก็บอกว่ายังไม่ได้แตะต้องอะไรมันเลยไม่ได้แตะต้องแต่ทำไมมันถูกไฟลนแล้วมันออกมามัดอยู่ข้างนอกได้ข้าพเจ้าก็อยากร้องไห้อย่างแรงเลยต้องไปมัดแล้วก็ต้องไปเสียเวลามัดก็บอกพอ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 แค่นี้แหละนะเอาไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวกลับมาจะมาเคลียร์เองข้าพเจ้าก็เอาเก้าอี้ไปทับไว้กลัวว่าถ้ามันออกมาแล้วมันจะมาออกพอมา พยายามเย็บรูเล็กรูน้อยเย็บจนหมดแต่ก็เอาไฟไปลนให้มันรูโบถ้ามันออกมาได้มันจะเหลือแล้วรูใหญ่ข้าพเจ้าอยากร้องไห้พี่น้องนอนก็ดึกด้วยทีเนี้ย บอกว่าเออ วางใจในพระเจ้าเมื่อเช้าอาจารย์หมูหยองก็แบ่งปันเนาะเราจะวางใจในพระเจ้าแต่ข้าพเจ้าไม่วางใจกับคนเมาแน่นอนก็คือเอาแค่นั้นแหละพอก็ขอบคุณพระเจ้า ขี่รถมาก็ยังอยากร้องไห้เลยแต่ขอบคุณพระเจ้าพอมาถึงนี่ก็เออ อะไรก็อยู่กับพระเจ้าแล้วเดี๋ยวกลับไปค่อยไปเคลียร์ใหม่ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เราก็สามารถมาได้ เพราะว่ามารมันก็ เล่นงานเมื่อเช้าก็หนักอยู่พี่น้องกว่าจะได้ออกจากบ้านก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าทุกสิ่งเลยพี่น้องแล้วก็พี่น้องมีอีกไหมคะที่จะขอบคุณพระเจ้าแม้เรื่องที่มันจะทำให้เราแบบมีความชื่นชมยินดีหรือทำให้มันบั่นทอนสภาพจิตใจของเราแต่เราก็จะขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกเรื่อง มีไหมพี่น้อง ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องวัดตะจุมไม่มีพระพรเลยเหรอคะ แต่ถ้ากันทะลักเนี่ยเขาแย่งกันออกมานะพี่น้อง ทุกอาทิตย์เลยพี่น้อง ทุกอาทิตย์พี่น้องกันทะลักนี่แย่งกันออกมา มาแบ่งพระพรกัน อาปรบมือให้พี่น้องหน่อยค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณพระเจ้า ก็วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่วันนี้นะคะก็ ว่าจะไม่ได้มาแล้วแบบนับแฟนนะเปาแกก็จะไป ข้าว ก็ก็นั่งเฉยๆก็ไม่ได้ว่าแต่ไปไปมาเหมือนแบบ มีอะไรจะมาขัดขวางไม่ให้เรามา
ใช่
พระเจ้า
เอาไม่จอปากด้วยฟังด้วย
อ่าเหมือนจะไม่ให้เรามาหาพระเจ้าเหมือนแบบจะไม่ให้เรามาพาคนเขารู้เหมือนว่าเหมือนมาจะรู้ว่าเราจะพาคนมาจ้ามันจะมีอุปสรรคตลอดทีนี้ก็นั่งไปนั่งมาเอ้าฝนก็เริ่มตกอ้าวน้าแมวก็บอกว่า วันนี้คงจะไปนาไม่ได้แล้วก็เลยมา
ขอบคุณพระเจ้า
แต่น้องเขาก็โทรไปว่าเมื่อไหร่จะมารับสักทีก็ขอบคุณพระเจ้าก็ฝากพี่น้องไว้นะไว้กับพระเจ้านะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าเนาะ นี่แหละพี่น้องกว่าเราจะก้าวออกมาจากในที่นี่เนี่ยพอเรามาถึงที่นี่เราถึงรู้ว่าเรามีชัยชนะเพราะว่าอ่า ที่บ้านอ่าที่เมานะข้าพเจ้าก็ประกาศเขาก็บอกว่าจะมาอาทิตย์นี้ก็จะมาอาทิตย์นู้นก็จะมามีแต่จะมาจะมาแต่เขาไม่มาก็ขอบคุณพระเจ้า ก็เลยแบบถ้าพอถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ทีไรเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะ เมา คือ พอมีตังค์ไม่ได้มีตังค์เนี่ยหายทั้งวันเลยพอหมดตังค์ก็กลับมาแต่ข้าพเจ้าก็บอกเออข้าวมีให้กิน มีอะไรก็กินเด้อถ้ามีกับก็กินไปเพราะว่าเขาก็อยู่ที่นั่นเนาะก็เป็นอ่า ลูกหลานแม่รัฐเนาะเป็นลูกลูกชายของพี่สาวแม่รัฐคือเขาติดเขาติดเหล้าแล้วก็ คือไม่มีที่ไปนะพี่น้องแล้วก็ต้องมาอยู่บ้านหลังนั้นก็คือข้าพเจ้าก็เลี้ยงดูข้าพเจ้าบอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมที่คุณอยู่ทุกวันนี้พระเจ้าเลี้ยงดูคุณนะเพราะว่าญาติพี่น้องคุณเขาก็ไม่มีใครเรียกคุณแล้วฉันมีพระเจ้าและพระเจ้านี่แหละ ที่ทำให้ฉันนี่สามารถ เลี้ยงคุณได้แต่ถ้าสมมติว่าฉันไม่มีพระเจ้าฉันคงเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วคุณก็คงไม่ได้มากินอะไรกับฉันนะแต่เนี่ยมีอะไรก็กินไปด้วยกันนี่แหละแต่คือเงินทุกบาทซื้อเราหมด ถ้าถ้าไม่หมดตังก็ไม่โผล่มาก็ขอบคุณพระเจ้าก็พระเจ้าก็บอกโอ้ไม่รู้ทำไงเขาก็ข้าพเจ้าบอกว่าถ้าคุณไม่สลัดอ่ามารขี้เหล้าออกจากตัวคุณน่ะคุณจะไม่เจอพระเจ้าแล้วนะเออมันว่าก็ใช่น้าสาวพูดถูกอยู่ค่อยก็มีมารก็ขอบคุณพระเจ้าก็ยังร้องกับตัวเองอยู่ก็ อธิษฐานเผื่อเขาไปเรื่อยๆว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา ก็ แต่ว่าอย่างครอบครัวของพระเจ้าเมื่อคืนเขาก็มาสามทุ่มแล้วเนาะก็กินข้าวมีแต่ข้าวไม่มีกับถามเขาว่ากินข้าวมาหรือยังบอกยังไม่ได้กินงั้นก็กินนะแต่ไม่มีกับเด้อเพราะว่าเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าข้าวอยู่ที่นี่จะหุงไว้ตลอดถ้ามีกับก็มาตักข้าวแล้วก็กินกับกับของตัวเองได้เลยเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คงจะนอนท้องแห้งนั่นแหละเพราะว่าเขาไม่กินเมื่อคืนแต่ก็เมาก็ขอบคุณพระเจ้า อ่ามีอีกไหมพี่น้อง ถ้าไม่มีถวายทรัพย์เนาะทำต่อไปฮาเลลูยา ต้อง เพลง
เราจะเดินในทาง เราจะเดิน
เราจะเดินในทางของพระเยซู พระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา ตกบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข ได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่งทุก แม้ลมพายุแรงจะไม่หวั่นไหว จะไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู ของพระเยซู เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่งทุก แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว จะไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู ของพระเยซู เอเมน ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเชิญก็ส่งอธิษฐานเผื่อทรัพย์นะครับ
พี่น้องยื่นมือมาที่ถุงถวายค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราก็ได้เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์สำหรับวันนี้ที่พระองค์ทรงนำย่างเท้าของเราให้เรามีชัยชนะเหนือมารซาตานพระองค์เจ้าข้าที่มันจะดึงเราออกไปจากทางของพระองค์แต่ในวันนี้เราก็มีชัยชนะอยู่และก็วันต่อๆไปลูกก็เชื่อว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราและเราจะมีชัยชนะไปกับพระองค์ในทุกวันในย่างเท้าของเราและในเช้านี้ที่เราได้เอาอาทรัพย์นั้นพระองค์เจ้าข้าเข้ามาสู่พระคลังสู่ท้องพระคลังของพระองค์และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกมือที่ยื่นถวายนี้ที่เขาจะไม่ขาดสนสิ่งใดโดยการอวยพรที่มาจากพระเจ้าขอให้ชีวิตของเขาธุรกิจหน้าที่ของเขานั้นจะล้นหลามออกไปพระองค์เจ้าข้าไพบูลย์และบริบูรณ์ในครัวเรือนของเขาพระบิดาเจ้าข้าแม้ผู้ที่ยังไม่มีมาถวายก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรเขาในวันข้างหน้าที่เขาจะ ได้รับการอวยพรและได้นำสิ่งกลับมาและเขาจะได้กลับคืนไปพระองค์เจ้าข้าในชีวิตในครัวเรือนของเขานั้นที่จะมีบริบูรณ์เหมือนที่พระองค์ทรงอวยพรชีวิตของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่และขอให้ ทรัพย์ที่เรา มอบให้นั้นที่จะเกิดผลมากมายในงานของพระองค์ในพระราชกิจของพระองค์และในเป้าหมายของพระองค์ในแผนการพระองค์เจ้าข้าในทางของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากมอบทรัพย์นี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ต่อมาที่เราจะฟังพระคำของพระเจ้าเนาะพี่น้องที่เราจะเตรียมตัวเตรียมใจของเราแล้วก็ขให้ใจของเราที่จะเปิดและสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเชิญค่ะ
เอเมน ฮาเลลูยา ขอให้เราทั้งหลายอยู่อย่างสงบเอเมน และเด็กๆด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยเอเมนไหมครับ ให้เราได้ อะไรนะช่วยกันดูแล นะครับ ฮาเลลูยา นะครับเชิญ เชิญเชิญเสลานะครับมานั่งที่ลูก นะครับ นะครับเชิญพ่อไทยนั่งที่นะครับผมขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราทุกคนนะครับพี่น้องก่อนจะเทศนาประกาศข่าวเรื่องเอ่อ เอ่อเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันก่อนนะครับพี่น้อง สิงหาเราจะเปิดเทอมนะ เช็คเช็คพี่น้องที่นี่ ซึ่งไมโครโฟนมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เช็คพี่น้องที่นี่สองสองอย่างนะครับก็คือเรียนพระคัมภีร์เนี่ย หลักสูตรเดียวกันแต่มีสองวิธีการก็คือว่า ใครต้องการใบประกาศ ยกมือขึ้น ต้องสอบนะครับใบประกาศนี้ต้องสอบนะเรียนด้วยกันแต่ใครต้องการใบประกาศต้องสอบ พี่น้อง สอบผ่านหกสิบข้อถึงจะผ่าน โอเคไหมครับ คาดหวังว่าพี่น้องทุกคนจะตั้งใจเรียนและก็สอบให้ผ่านเอเมน ข้อสอบก็ออกจากไอ้บทเรียนนั่นแหละแล้วก็แบบที่สองก็คือเรียนไปด้วยกัน ไม่ต้องสอบแต่ก็ไม่ได้ใบประกาศ โอเคไหมครับ นะครับก็จะได้แค่อ่าเรียกว่าอะไรนะ อ่าชั่วโมงการเรียนแล้วก็สะสมไว้สำหรับรับพระพรเอเมนไหมครับ อยากให้ทุกคนเรียนพระวจนะพระเจ้าเพื่อเรานั้นจะได้มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เชื่อว่าการที่มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าจะทำให้เราเองนั้นได้รับพระพร เอเมนและเวลานี้ก็เป็นเวลาที่เราจะ เรียนพระวจนะพระเจ้าเพื่อเราจะเตรียมตัวในการรับพระพร เอเมน พูดด้วยกันเตรียมที่จะรับพระพร การที่เราจะเตรียมรับพระพรนั้นก็คือการเรา เรียกว่า เตรียมชีวิตในการรับพระวจนะ เรียกว่าคล้ายว่าอ่ะเตรียมจานเพื่อที่จะใส่อาหาร เอเมน พี่น้องพี่น้องเตรียมตัวเองเพื่อที่จะใส่พระวจนะพระเจ้าให้พระวจนะพระเจ้าเป็นเหมือนอาหารแห่งชีวิตของเรา พระเจ้าทรงอยู่กับเราทุกคนเห็นไหมครับขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลือกเรามาที่นี่อย่างเจาะจงและไม่ใช่บังเอิญที่จะ มาแต่เป็นสิทธิพิเศษที่พระเจ้าเลือกเรามา เอเมนนะ